เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Silver and Blood กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับได้รับ request จากหลายๆคนมาเยอะมากๆครับว่าเอ้ยพี่ผมขอวิธีการพัฒนาตัวละครให้ไปต่อได้ไวภายในเกม Silver and Blood ฉบับสายฟรีสายเติมน้อยกันหน่อย ที่หลายๆคนตอนนี้ครับเริ่มติดด่านไปต่อไม่ไหวกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 5 วิธีที่ผมเลือกมาใน part นี้เนี่ยเราจะแก้ปัญหาด้วยวิธีอะไร ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LD Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืม Download มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ 5 วิธีที่ผมจะพูดถึงใน part นี้นะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าเวลาเราไต่ stage หรือว่าเดินด่านต่อให้ค่าพลังเราจะน้อยกว่าด่าน เราก็สามารถเอาชนะและก็ผ่านมาได้ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการจัดทีมในส่วนนั้นนะครับ เรามาพูดถึงวิธีแรกกันดีกว่าที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการอัพเลเวลตัวละครนั่นเองสำหรับการอัพเลเวลตัวละครครับ ระบบนี้ผมเคยอธิบายกับเพื่อนๆไว้หลายๆคลิปพอสมควรเลยนะครับ ว่าตัวเกมเนี่ยมันมีระบบของการ synchronize ซึ่งการ synchronize ครับ ถ้าเป็นตัวละครระดับ SR เนี่ยมันสามารถทำเลเวลได้สูงสุดอยู่ที่ 160 ตัวละครระดับ SR เนี่ยจะทำเลเวลได้สูงสุดอยู่ที่เลเวล200 แต่เงื่อนไขก็คือเพื่อนๆจะต้องได้ตัวละครซ้ำเพื่อทำการปลด limit ในส่วนของเลเวลนั่นเองสำหรับการได้ตัวละครซ้ำครับเพื่อนๆสามารถไปสุ่มกาชา ปรารถนาหรือว่าทำอื่นๆได้เลยนะครับ ข้อดีของการอัพเลเวลนั่นคือคุณจะได้รับค่า status หลักของตัวละคร ไม่ว่าจะเป็น SP โจมตี กันกายภาพ แล้วก็กันเวทนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นค่า status หลักที่จะได้ทุกตัวละคร ซึ่งในช่วงแรกเราอาจจะยังไม่ได้ตัวละครระดับ SSR เยอะใช่ไหม เราจะใช้วิธีการ synchronize หรือว่าการถ่ายทอดในส่วนของระบบของตัวเกม ใครมีเพชรเยอะนะครับแนะนำว่าเอาเพชรมาปลดช่องพวกนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการสุ่มกาชาในส่วนของการใช้เพชรนะ เพราะตัวเกมมีการแจกตั๋วกาชาให้กับเราเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะครับ เอามาปลดตรงนี้เพื่อที่เราสามารถวางตัวละครระดับ SSR ตัวอื่น เพื่อที่เราจะสามารถเอาตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมาใช้งานหลักของเรานั่นเองนะครับ หลังจากที่เราอัพเลเวลแล้วนะครับ ระบบต่อไปที่เราจะต้องทำนั่นคือการจัดเซตอุปกรณ์นะครับ หรือการหาอุปกรณ์สวมใส่สำหรับอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครหลักๆเลยนะครับ มันก็จะมีหลายเกรดมากๆ ก็เริ่มตั้งแต่เกรดขาวทั่วไปไล่มาเป็นสีเขียว สีฟ้าจนกระทั่งสีม่วง ยิ่งเกรดของอุปกรณ์สูงขึ้นครับ ทุกครั้งที่เราทำการอัพเลเวลเนี่ย เพื่อนๆจะได้รับค่า status หลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า SP ค่าโจมตี ซึ่งแต่ละอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีค่า status ที่แตกต่างกัน ตอนนี้ครับอุปกรณ์ยังไม่มีระดับเซตนะครับแบบว่าใส่ 2 ชิ้นได้ค่า พลังโจมตีได้ค่า damage ได้ค่า critical เพิ่มเติม ตอนนี้ยังไม่มีถึงขั้นนั้น แต่ข้อดีที่เรายิ่งใส่อุปกรณ์ระดับสูงขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราได้ค่า status พื้นฐานในการโจมตีเนี่ยที่เยอะมากๆ การเลือกใช้หรือว่าจัดให้ถูกกับตัวละครเนี่ยจะเป็นอะไรที่ส่งผลดีกับเพื่อนๆพอสมควรเลยนะ เมื่อเราได้อุปกรณ์แล้วนะครับซึ่งอุปกรณ์เนี่ยได้จากการที่เราไต่ด่านได้กับการลง dungeon รายวันต่างๆนะครับก็จะได้อุปกรณ์กลับมาอย่าลืมลงกันส่วนนี้กันด้วย ส่วนวิธีที่ 3 นะครับนั่นคือการอัพเลเวล skill สำหรับการอัพเลเวล skill ครับตัวเกมมีการแจกหินอัพให้กับเพื่อนๆนะครับซึ่งไอหินอัพพวกเนี้ยเพื่อนๆสามารถไปเปิดเอาในกระเป๋าได้นะครับมันจะเป็นกล่องแบบพวกนี้นี่แบบพวกนี้ แล้วก็จะมีพวกกล่องแบบใบอัพสีม่วงนะครับสีทองแล้วก็เศษสีแดงนะครับอันเนี้ยเราใช้ในการอัพ skill skill สามารถพัฒนาได้สูงสุดอยู่ที่เลเวล10 ทุกครั้งที่เราทำการอัพ skill ครับมันจะได้รับค่า status หลักของตัวละคร ซึ่งจะประกอบไปด้วยในส่วนของการทำ damage นะครับ stack สูงสุดนะครับปริมาณ damage พลังโจมตีหรือว่าค่าเวทต่างๆเนี่ยของตัวละครจะอัพตรงส่วนนี้ วิธีการอัพ skill ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจะแนะนำว่าให้อัพกับตัวละครที่เป็น เซตพิเศษนะครับ เช่นโนอาล้ำโลกนะครับ หรือว่าอากาเรสลุกโชน พวกนี้มันจะเป็นตัวพิเศษที่เราไม่สามารถเลือกปรารถนาได้ มันอยู่ในตู้ถาวร ถ้าได้มาครับ มันจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งมากๆ แล้วก็ได้ใบเลือกการันตีตอนที่เราสุ่มครบ 450 roll นะครับ อันนั้นเราก็จะได้ตัวละครแบบนั้นมา ซึ่งเป็นตัวละครประเภทพิเศษนะครับ ที่มันโกงมากๆ แนะนำว่าอัพตัวละครประเภท DPS ไปก่อนจะดีที่สุด ถ้าเราอัพตัวละครระดับ DPS นะครับ มันจะทำให้ตัวนั้นแบกได้ มีแท้งยืนได้แล้ว มี support แล้ว DPS นี่แหละตัวทำ damage หลักของทีมของเรานั่นเอง หรือว่าเพื่อนๆจะรู้สึกว่าการหาตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมันยากไป ไปสุ่มหาตัวละครตามกิจกรรมต่างๆ ก็ได้ครับ ตู้พิอัพอะไรเงี้ยก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้รับตัวละครเหล่านั้นเนี่ย เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ เมื่อเราอัพ skill เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบต่อไปที่เราควรทำครับผมนั่นก็คือ ระบบค่าความสนิทนะครับ นี่กดตรงนี้ครับคำว่าเชิญ ระบบค่าความสนิทของตัวละครครับก็จะมีการได้รับในส่วนของ status พื้นฐานนะครับ หลักๆเลยก็คือว่า status SP โจมตีป้องกันเวทป้องกันกายภาพนะครับนี่จะเป็นค่า status หลัก เราสามารถหาของพวกนี้ครับมามอบกับตัวละครตัวนั้นได้ แต่วิธีการมอบให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ คุณจะต้องหาของที่ตัวละครตัวนั้นต้องการ เพราะว่าถ้าเราได้ของที่ตัวละครตัวนั้นต้องการครับ เวลาเราส่งมอบให้ปุ๊บมันจะได้รับเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่า หรือว่าของเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้อัพค่าความสัมพันธ์ได้เร็ว ซึ่งในส่วนนี้ครับสามารถอัพสอดของกันได้ เพราะว่าตัวละครเหล่านั้นนะครับได้รับค่า status พื้นฐานนะโฟกัสตัว DPS หลักไปก่อนนะครับผมเลือกอัพได้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมสามารถอัพจนถึงเลเวล8นะครับก็กดอัพไปปึ้งนี่ก็ได้ SP ขึ้นมาเป็น 1,600 นะครับโจมตี 120 กันกายภาพกันเวทถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบค่าความสัมพันธ์ตัวละครนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆสามารถทำระบบตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็จะมีเรื่องราวของตัวละครเวลาเพื่อนๆมาอ่านนะครับเพื่อนๆจะได้รับเพชรกลับไปตัวละประมาณ 50 เพชรนะครับบางตัวก็จะมีเพชรให้นะ บางตัวก็จะไม่มีนะครับก็สามารถมา ร่วมกิจกรรมตรงส่วนนี้กันได้นะครับ หลังจากนั้นครับ หลังจากที่เราทำค่าความสัมพันธ์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจครับ นั่นคือระบบการอัพตรงนี้นะครับ ซึ่งระบบการอัพตระกูลนะครับผมมันก็จะเป็นเซตประมาณนี้ โดยที่แต่ละตระกูลครับมันจะสอดคล้องกับการตื่นรู้ ตื่นรู้ครับ เวลาเราได้พวกนี้ครับมาจากการซื้อในร้านค้าหรือว่าการร่วมกิจกรรม ตรงนี้ต้องอัพนำที่สุดนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตระกูลต่างๆเนี่ยได้รับค่า status ตาม เพราะว่าตัวนี้จะเป็นข้อกำหนดในการอัพเลเวลนั่นเอง ถ้าตื่นรู้เนี่ยอยู่ที่เลเวล17 ครับ ตระกูลเราจะอัพได้ไม่เกิน 17 เช่นเดียวกัน เวลาเราอัพครับ คุณจะได้ค่าโจมตีกับค่ากันเวทนะครับ การกายภาพแล้วแต่สายที่เราเจอนะทุกคน แล้วก็บางสายเนี่ยจะได้รับในส่วนค่า SP นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องทำเป็นอาจจะดูเหมือนว่า status ที่ได้รับกลับมามันน้อย แต่พูดโดยภาพรวมจริงๆนะ ถ้าเล่นไปในระยะยาว พวกนี้ค่อนข้างมีผลต่อการใช้งานมากๆ และอย่างสุดท้ายของเราใน part นี้นะครับนั่นคือระบบ Artifact สำหรับระบบ Artifact เนี่ยเราได้จากไหนบ้างครับ คือเราได้จากพิธีการนะครับ ซึ่งเราจะต้องไปที่ ลานลืมเลือนนะครับ แล้วก็ไปที่ การแก้แค้นของชาวดัสนะครับ การแก้แค้นของชาวดัสมันก็คือด่านที่เราจะต้องเข้าไปแก้ puzzle เว้ย ข้อดีคือเราได้กาชาแน่นอน ได้รับเพชรหลังจากเคลียร์ด่าน แล้วก็ได้รับ Artifact ซึ่ง Artifact เนี้ยนะครับ เราจะเอามาใส่ให้กับตัวละครเว้ย เวลาเราเอา Artifact ใส่กับตัวละครครับ status หลักที่เราจะได้คือ SP โจมตีกันกายภาพกันเวท แล้วก็จะมี skill Artifact ซึ่ง skill Artifact ครับก็จะเป็นการเพิ่มอัตรา critical เพิ่มขึ้น 10% skill ขั้นที่ 2 ครับ ก็คือเมื่อติด critical นะครับจะทำการยิงธนูลม 4 ดอกใส่เป้าหมาย ซึ่งแต่ละ Artifact ครับ ถ้าเราเลือกให้ตรงสายเนี่ยมันจะมีค่า status ที่ดีมาก แล้วเราสามารถอัพ Artifact ตรงส่วนนี้ได้อีกด้วยนะครับ ยิ่งอัพ Artifact เนี่ยสังเกตไหมครับว่า status ที่เราจะได้กลับมาเนี่ยเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับผมก็นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ ควรทำนะครับระบบ Artifact เพื่อนๆทำระบบพวกนี้เรียบร้อยแล้วครับก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นด่านเหล่านี้เนี่ยได้ง่ายขึ้น ซึ่งเวลาผมไต่ stage ณปัจจุบันครับต่อให้ค่าพลังของผมเนี่ยจะน้อยกว่าด่านก็ตามครับเราก็จะสามารถเอาชนะด่านเหล่านั้นเนี่ยได้ง่ายขึ้น ส่วนที่เหลือครับก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะทำการจัดทีม formation ในรูปแบบไหน การจัดทีมไม่มีอะไรตายตัวนะครับ เลือกใช้ตัวละครที่มีแล้วก็ดูคุณสมบัติของตัวละคร บวกกับโบนัสวันเลือดเดือดครับที่จะทำให้คุณสามารถทำ damage แรงขึ้นอีก 25%และช่วงนี้ครับตัวเกมมีกิจกรรมตู้ตัวใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามา ใครที่อยากได้รับทรัพยากรหรือว่าอะไรต่างๆครับสามารถทำในส่วนของกิจกรรมนี้ได้ และที่สำคัญนอกจากนี้ครับคือตัวเกมให้เราสามารถสุ่มฟรีวันละ 10 roll นะครับผมก็วัดไปได้เลยครับจนกว่าตู้จะหมดครับประมาณ 12 วัน 2 สัปดาห์ได้เลย ก็ดูว่าเราจะได้หรือเปล่า ทุบครั้งที่ 3ไหมโอเค อันนี้ 10 roll ฟรี จบไปที่เรียบร้อยก็ได้เป็นตัวระดับ SR นะครับ ก็สามารถสุ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ฟรีขั้นต่อไปอีกประมาณ 16 ชั่วโมงนั่นเอง นี่ก็ถือว่าช่วงนี้ถือว่ากิจกรรมค่อนข้างอัปเดตดีพอสมควรเลยนะครับ แต่แปลกอย่างเดียวคือตู้ pick up ผมเนี่ยทำไมไม่ทุบคอสัก3ทีแล้วเนี่ย อันนี้โอ้โห น่าจะไม่มาแล้วนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 วิธีในการพัฒนาตัวละครของเพื่อนให้เติบโตได้ไวสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยกันนะครับ ไว้ใน part ต่อไปเราจะมาพูดถึงลำดับการพัฒนาตัวละครนะครับ ว่าเอ้ยเนี่ยต่อไปจากเนี้ยเราจะต้องอัพตัวละครอะไร พัฒนาตัวละครในรูปแบบไหน เพื่อไม่ให้พลาดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ